คุณย่าลูกชายแล้วก็เพื่อนลูกสาวกลับไปเล้วนีวินฮอนเด็กพอไม่แหมอะไรแฟดิตแพทองกูเราได้ก็ะมาปาทองกไม่ได้ ดูเราลยฮนี่เดี๋ยวเอ่อนี่เบ่อฟาดเลยชัวร์ฟันแฟดดิ้งโอเคมเบื่อหมดสมองอย่างเราเราเลยเรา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 ช้กุ๊บถามว่าจะเอาแป้งหรือเอาปลาท่องโกสุกแล้วลูกบอกว่าเอาที่สุกแล้วลูกคิดยืดไปเมื่อแล้วแล้วชอบอกเลย ลูกเคยลูกสาวบอกเอาปลาท่องโกที่สุกแล้วแต่ว่าไม่ต้องเยอะชูกูสติเกนยี่สิบชิ้นอ้ยเก่งแกงเลยลูกตา

ไทบ็อกซิ่งอะอ๋อไทยบ็อกซิ่งเยอเขาจะเพนไทบ็อกซิ่งจะบอกเป็นน้ำมันมวยเขาถามว่ามันคืออะไรเขาจะเพนอรอนเตรียมตัวจะกลับบ้านแล้วคุณพ่อเขาก็จะทำงานคุณตาก็จะทำงานเหมือนกันโอ้ยจ้าอ๋อปาท่องโกะ รอปลาท่องโกกันพ่อเขาบอกว่าชอบเครื่องดูดฝุ่นว่าชอรดอรอนอรอนชอบเครื่องดูดฝุ่นเหลอลูกเดี๋ยวตกร่องคุณเลมโบเอาปลาท่องโกไปทานที่ทำงาน ลูกเขยกับลูกสาวก็อยากได้ที่ทอดเสร็จไปแล้วค่ะก็เลยจัดให้อีกจานใหญ่ๆเลยล <c oughs> กเคยกนลังทายอยู่ปลาท่องโกค่ะอันนี้ทษดต <c oughs> ดาสองชิ้นก็ได้คนละชิ้นกลับบ้านนะคะคุณย่าลูกชายลูกเคยลูกสาวค่ะสำหรับเพื่อนก็สำหรับเพื่อนของลูกก็ได้ปลาท่องโกไปค่ะ กินอิ่มแล้วหอกลับบ้านจะจะพาภูมิใจค่ะชนั่นแมบ้เรอเกี่ยวตาบอกว่าเดินได้เยอะแล้วคุณนั่นเกียวมาน้สเกลนนยตาบอกให้ปล่อยปล่อยมือ

Jag har suttit och dammat på Ja det är det man gör men jag vill inte komma in Tack så mycket för idag. Ha, ha det gott. gott. Ja, tack. Det är rätt gött att fira födelsedagen på jobbet. Ännu äh, ej. Vad kostar glassen? ส่งแขกเรียบร้อยแล้วจ้ามาดูว่าคุณแลมโบได้รับของขวัญอะไรบ้างเนาะค่ะคุณย่าให้ดอกไม้นี่นะคะ2ต้นนี้ด้วยค่ะอีกต้นนึงก็เหมือนกุหลาบค่ะนี่ที่คุณย่าบอกว่าอีกต้นนี้ก็จะบานตลอดเวลาในช่วงฤด,ดูร้อนนะคะค่ะเดี๋ยวก็เตรียมลงกระถางเตรียมปลูกจ้ะ นี่ก็เป็นคุณย่าให้มาได้แล้วนะคะกุหลาบเถาจ้าพี่น้องเอฟซีที่อยากให้ปักการหอมปลูกกุหลาบนะคะคุณย่าจัดมาให้แล้วเอ่อการหอม่อยากได้สีชมพูด้วยคุณย่าหาสีชมพูให้ไม่ได้นะคะนี่แต่คุณย่าบอกว่าหาสีชมพูไม่ได้ก็เป็นสีขาวอ่อนๆสีขาวแบบครีมๆค่ะ,คะแล้วก็สีแดง สองเถานะคะอันนี้เป็นกุหลาบเถานะคะค่ะจะได้เอาไปปลูกที่ประตูซุ้มจ้ะแล้วก็ได้เครื่องมือการทำงานนะของคุณเลมโบจ้ะคุณยาเซวบอกว่าอันเนี้ยของขวัญของขวัญเลมโบแต่ว่าเป็นงานของผักกาดหอมค่ะโอเคมากเลยค่ะแล้วก็ยังมี ดินสำหรับปลูกกุหลาบนะคะปัญญาให้มาสามกระสอบเหมือนกันจ้าค่ะตอนนี้ผักการหอมก็มายืนอยู่ที่สวนเปี่ยมสุขอีกนะคะตะวันอ่าโพลเพลแล้วค่ะถึงแสงแดดจะแรงแต่ก็เป็นช่วงค่ำนะคะเพราะว่าในช่วงฤด,ดูร้อนพระาทิตย์จะตกช้าแล้วก็พระาทิตย์แจ่มมากค่ะวันนี้งานเลี้ยงเล็กๆแต่มีความสุขมากๆค่ะก็จบลงด้วยดีนะคะ ครอบครัวคุณเลมโบก็กลับบ้านแล้วค่ะพักการหอมก็ให้คุณเลมโบไปนอนพักผ่อนสองชั่วโมงเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเลมโบต้องเดินทางไปทํางานเข้ากะกลางคืนค่ะทํางานล่วงเวลาแล้วก็กลับมาถึงบ้านก็ประมาณเจ็ดโมงเช้าค่ะพักการหอมก็เลยเข้ามาอ่าในรั้วในสวนนิดนึงนะคะอ่าจะลดน้ําผักเพราะว่าวันนี้งวนอยู่กับการต้อนรับญาติค่ะไม่ได้เข้าสวนผักไม่ได้ลดน้ําผักค่ะ ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับคำอวยพรหาอวยพรวันคล้ายวันเกิดให้กับคุณเลมโบแล้วก็ทุกๆคำอวยพรค่ะที่มอบให้กับครอบครัวเล็กๆของเรานะคะค่ะขอน้อมรับไว้ด้วยความขอบคุณแล้วก็ขอให้ทุกๆท่านจงได้รับพรอันประเสริฐไปพร้อมๆกันจ้าก็ช่วยกดไ like, ลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะค่ะเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า